ครับสวัสดีครับผม FEDFE TOUR ครับ EP ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ครับเรามากันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เฮ้ยเพื่อนๆไหนๆก็มาดอยแล้วใช่ป่ะ
กูสบาย อ่า
ดอยนี่ของขึ้นชื่อที่นี่พวกมึงรู้ว่าคืออะไร
อะไร
เม็ดกาแฟเว้ย
กาแฟขี้หัว
ที่เนี่ยเขาปลูกเนี่ยขึ้นชื่อใครกินกาแฟบ้าง
เรื่องกาแฟเรื่องชาเนี่ยบอกกูได้
ไอ้เหี้ยนี่กูเคยเห็นมันกินเม็ดกาแฟแบบขมๆลงคอเลยนะเว้ยกาแฟเนี่ยบางทีเขาการดมนี่ก็บ่งบอกแล้วว่ามันคือพันธุ์อะไรรสชาติยังไงอ่าอันนี้เป็นยังไง
คือปกติอ่ะ
อาจจะเห็นไม่ชัดเหน็บไว้ดีกว่า มึงจะได้รู้
อี
เหน็บไว้ดีกว่าจะได้รู้ ลังเลดิลังเลเอาไปอีกเม็ดหนึ่ง
พันธุ์ไทยอะไรอย่างงี้ป่ะ
ลังเล
ทำไมแพ็คแพ็กเกจมึงไม่ใช่เป็นถุงเหรอ
เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยแล้วเขาทำแบบนี้ส่งนอก
ไม่ได้ห่อฟอยล์มาเหรอ
กันกระแทก
กันกระแทก
กันกระแทกไอ้ไมนี่โปโกะอะไรเนี่ยเออ
ดูดความชื้นดูดความชื้น อ๋อเหรออันอันนี้มันจะมีแบบกลิ่นนมนมนิดนึงนะ
ความชื้น อ๋อเดี๋ยวลองลองอีกเม็ดหนึ่งลองอีกเม็ดหนึ่ง
มีกลิ่นซีรีแลกด้วยป่ะ
อ่าอีกเม็ดหนึ่งเป็นไง
แล้วกล้วยบด
รู้สึกว่าจะแบบ
ลองเม็ดหนึ่ง
รู้สึกว่าจะพูดที่อะไรไม่ออก
ใครจะไปพูดออก คือกาแฟ
เอา โอ้หยิบผิด
เอา
ไม่หยิบอะไรมา
โอ้นี่ขี้คิน
เอาไอ้สัตว์ไม่ใช่กาแฟเหรอไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ขอโทษที
โอ้โห
โอ้
เป็นเด็กเป็นเล็กโอ้โหกินพริกด้วยเหรอไอ้เหี้ย
มันไม่มีใครกล้าโดดไว้ต้า
ใช่
ตอนแรกอ่ะ ก่อนที่จะมากูเห็นแต่ละคนคุยกันเฮ้ยเดี๋ยวโดดนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดดนะเว้ยเฮ้ยคนนู้นก็เอ้ย
อ่า น่าหนุกนะเว้ยน่าหนุกนะเว้ย
เฮ้ยปลดล็อกปลดล็อกเออปลดล็อกพอมาตรงนี้ เป็นไงล่ะเอางี้ใครไม่กล้าโดดบ้างแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
กูรับยอมรับแบบ
แต่ไม่กล้าร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ไม่
ยอมเป็นตุ๊ดเลย
ไม่ต้องบอกหรอกลุงเจ็ดสีมึงยังไม่สไลด์ลงมาเลยเฮียพวกกูยืนรอกูอีกคนนึง
เฮ้ยมันแบบ ต้องขอโทษด้วยครับ
ไม่ต้องไหว้
ขอโทษเพื่อนๆด้วย
ไอ้เฮียมึงกี่รอบแล้วเรื่องปอดแหกขนาดเนี้ย
มึงก็มา
แล้วมึงทำไมไม่ห้ามกู
กูยืนอยู่ข้างมึงตลอดเวลาไอ้สัส
เอาไปเราอยู่
งานนี้ไม่มีใครโดด
ใช่ไม่มีใครกล้า
ก็ต้อง ก็ต้องเอาการวัดดวงเข้ามาเสริม
วัดดวงโอน้อยออกกลุ่มหาสองคนเข้ารอบสุดท้ายก็มาจับไม้สั้นไม้ยาวใคร
ไม้สั้นนี่โดดใช่ไหม
ถูกต้องไม้ยาวรอดแต่ก่อนอื่นมาหาผู้เข้ารอบสองคนสุดท้ายก่อน
อืม
ทำการโอน้อยออกกลุ่มโอน้อย
มา
ออกออกออกปะออกปะ
มึงออกไปปะโอ้น้อยออก
อ่า
น้อยออก
ไอ้เหี้ยโอน้อยออก อ้าว
อ้าว
ตายแล้วมึง
เฮ้ยไอ้นี่มันคู่เดิมนี่หว่า
อ้าวน้องออกน้องสาม
หายแล้ว
โอ้น้อยออกออก น้อยออก
เฮ้ยเฮ้ย นี่คือถึงขั้นดีกาแล้วนะครับ
จับไม้สั้นไม่ยาวนะครับ
เป่ายิงฉุบเลือกก่อน
เลือกไม้
ใครชนะได้เลือกก่อน
ว่าใครจะได้เลือกก่อนเป่ายิง
ฮึบแล้ว
ชุบ
ชุบ
ไม่เกี่ยว
อ่าไป
อ่า วัดดวงตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ล้วนๆดวงตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ ย
อันนี้ อ่ะพี่ปุ้ยจับ
ครับ
เหมือนเดิมนะสั้นโดด
ใคร สั้นโดนนะครับ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
เฮ้ยโอ้โห ปูโดดครับ
โอ้ถ้ามัดอย่างนี้หลุดแน่นอน หลุดแน่นอนอย่างเงี้ย เชื่อเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทีมนี้ทีมหลอน เอาเว้ยเตี้ยเอาเว้ย
เหี้ยเสียวว่ะ
เตี้ยวเลย
ตายแน่ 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 ตายแน่
Ready three two one bungee.
ไอ้กองมึงกล้าได้ไงวะ
เราไม่คืนขึ้นไปอย่างสูงอ่ะ
โทรศัพท์มันร่วงเหรอ โทรศัพท์อยู่ที่กู ร้องเพลง ไอ้ร้องเพลงเฉย
โพลีแคทโพลีแคทโพลีแคท
To the dirty from a sordid past, like a heathen that was built to last.
สำหรับพี่ครับผม
โอ้โหตบเพื่อนเลยสุดยอด
อันนี้คือใบมรณภาพ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ใบอ่าเขาเรียกประกาศประกาศ
ประกาศนียบัตรอ่าว่า
ว่าเคยโดดบันจี้จัมป์แล้ว
สุดยอด
สุดยอดตบมือให้ทีนึง
อ่าต่อไป
อยากอยากได้มั้ย
ไปเอาเลยอย่างที่คุยไปเลยเร็วอย่างที่คุยไปเร็วไอ้ตั้มจับขารุดไป
มอบตัวมอบตัว
เพื่อนที่กล้าโดด อย่างที่คุยไปเร็วมาเลย มาเลย เอางี้ใครไม่กล้าโดดบ้าง
กูกูกูยอมรับแบบยอมเป็นตุ๊ดเลย
กูไหวแล้วเฮ้ยเพื่อนกูไหวแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาวะ เฮ้ยเอางูมาแทนก็ได้เฮ้ยเพื่อนกูไหวแล้วโอ้ย
ไปพี่เร็วมาพี่ล็อกเลยเฮ้ยจับดิเฮ้ย
ล็อกไว้ล็อกไว้
จับไว้จับ
ล็อกมันไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ไม่เอา
แน่นเลย
โดนไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนขึ้นไป
ไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่กล้าเว้ยกูกลัวความสูงไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยพี่พี่อยากขึ้นพี่พี่ผมไหวแล้วพี่พี่พี่ผมไหวแล้วเฮ้ยเฮ้ยลงพี่พี่ผมไหวแล้วพี่โอ้ย
ที่รักไป ที่รักไปกับฉันเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เฮ้ยแม่งขี้แตกเว้ย
หลังจากที่โดดบันจี้จัมป์กันมาแล้วต่อไปยังไม่มีใครรู้ครับว่าผมจะพาไปที่ไหน โดยเฉพาะไอ้ต้า ไปป้างู งู โคตรงูอะ
งู
อ่า
ความสูง
อ่า
กูเป็นสิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิตสองอย่างเนี้ย กูคิดว่าโดนแบบ
แน่ๆ
โดนหนักโดนสุดอะเจ้าหน้าที่อะเอาไอ้ที่ล็อกขาบันจี้จัมป์อะมาล็อกที่ขาแล้วและไอ้ตอนขึ้นไปข้างบนอะเจ้าหน้าที่เขาก็ไปด้วยกูกะว่ากูโดนจัดหนักแน่นอนกะแบบว่าโดนผลักลงบันจี้จัมป์แน่เพราะว่าสันดานแบบชั่วๆอย่างพวกมึงไอ้พวกเฟ่
มึงเคย
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เคยทำกูก็รักเพื่อนแหม
มึงเคยทำคนอื่นเขาเยอะเปล่า
เอาตัวเองขึ้นไปทำเป็นกลัวที่เอาจักรยานกูขึ้นไปอ่ะกูยังไม่บ่นเลย
เนี่ยมึงทำคนอื่นเขาไว้เยอะไง
เฮ้ยแต่ขอพูดส่งท้ายนะ พวกมึงแม่งโคตรกระจอกอ่ะกูก็นึกว่าจะแน่จริงนึกว่าจะแกล้งกูจริงโถปัญญาอ่อนชิบหายแกล้งแบบนี้เด็กอนุบาลเขาแกล้งกันเดี๋ยวจะเอาคืนพวกมึงแน่นอนกูจะเอาคืนพวกมึงแน่นอนกูจะจัดให้หนักๆเลยผู้ชายแมนๆอย่างเรานะก๊อฟเราอะเมื่อกี้เราขึ้นเล่นบันจี้จัมป์กันมา
นี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโดด
เหี้ยเหี้ยเหี้ย โอ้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 งูงู เฮ้ยปล่อยกูเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยกูขอร้องคนกระจอก เฮ้ยเฮ้ยงูไม่เอาเฮ้ยกูอย่าแกล้งกูเพื่อนพวกมึงแม่งโคตรกระจอกกระจอกอ่ะเฮ้ยเฮ้ยปล่อยกูนะเฮ้ยกูขอร้องกูกลัวจริงไอ้เหี้ยเฮ้ยหลับตาปีเลย กูจะเอาคืนพวกมึงแน่นอนกูจะจัดให้หนักๆเลย จะจัดให้หนักๆจะจัดให้หนักๆโอ้ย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  ของปลอม
ไอ้เต้าหัวงู
ไอ้เต้าหัวงูมาแน่
ใครอ่อนใครอ่อน
พวกกูกระจอกอยู่เปล่า
ขอโทษโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอีย เออยอมแพ้
อยากนั่งเก่งเลยเหี้ยเก่งทั้งตัว พอแล้วพี่พอแล้ว
จะจัดให้หนักๆจะจัดให้หนัก
โอเคโอเค
อย่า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  ไอ้เหี้ย
ช่วยกูเอาเอากูไปจากที่นี่หน่อยอุ้มกูเดินไม่ไหวอุ้มอุ้มกูออกไปพวกมึงแม่งโคตรกระจอกกระจอกอ่ะ
โดนอะไร ฮะ แม่ไอ้ส้นตีนป้ายตัวเบลเลอร์มองไม่เห็นยังไงเฮียปากทางเข้าแล้วไอ้เฮีย เนี่ยฝางู เดี๋ยว
เออยาดม
เฮ้ยไอ้เจ๊
รถรถรถ รถรถรถ
เจ๋งมากไอ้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 โอ้ย
ปลอมต้า
แหม งงงงร้องไห้แน่เลยร้องไห้ยังจะร้องแล้วดิ
มันไม่มีอาการเหมือนพ่อมันเลยวะ
เฮ้ย
ลูกมึงลูกมึงจริงปะเนี่ยฮะใช่ลูกมึงปะเนี่ย
พอมันกัดแล้วห้ามกระชากนะ
ให้ให้มันฉก
แผลจะเปิดแผลเปิดแต่มันเข้านี่หว่า
เอางับเลยงับเลย
เอาเฮ้ยพอแล้วพี่พี่พอแล้วพี่พอแล้ว
เป็นยังไงงูสิงเข้าไปยัง
นี่ไงมันก็บาด
เลือด เขาจับผิดตัวเขาจับงูจงอางมาเมื่อกี้
อ่าไม่มีพิษครับคุยคุยกันมาแล้ว ครับผม
โอ้ยไปล้างแผลป่ะ
มึงว่าจะมีรถกรุงเทพบ้างเปล่าวะ
รถอะไรก็โบไปเถอะติดออกไปก่อน
ไอสัตว์แล้วถ้ารถขนงูมา
น้ำตกแม่ยะน้ำตกเว้ยแม่ยะเนี่ยน้ำตกแม่ยะเว้ยโอ้โหน้ำสายกระจายมึงเข้าไปมึงสุดยอดแน่นอนอ่ะมึงคิดดูปลายหินแม่งมีน้ำแข็งเกาะอ่ะยะมีเสื้อสีเหลืองอะสีเหลืองแม่งบินแบบโอ้ยน้ำตกแม่ยะคุณป้าสุดยอดอย่างนี้เลยไปคุณป้าไป คุณนี่คุณเห็นว่าคุณป้าตื่นเต้นเลยแบบอยากไปอะกูอะ ถึงแล้วครับน้ำตกแม่ยะครับโอ้โห ถึงแล้วเว้ยนี่ไงถึงพามาจากกรุงเทพเว้ยเพื่อมาน้ำตกนี้เลยสุดยอดโอ้โหน้ำสายกระจายมึงเข้าไปมึงสุดยอดแน่นอนอ่ะ มึงคิดดูปลายหินแม่งมีน้ำแข็งเกาะอ่ะยัด
อย่างเงี้ยรางน้ำฝนที่บ้านเราก็มี
ตาตาน้ำตกแม่ยะถึงเว้ย
โอ้โหไอเวอร์น้ำตกอยู่ทางนู้น
เอาเหรอ
เออ
เป็นไงเป็นไงไอ้ต้าเห็นน้ำตกป่ะตรงนู้นล่ะ
เห็นแล้ว
หน้าทางขวาโอ้โหเฮ้ยโอ้ย
จะตะโกนทำไมเนี่ย
มันเสียงดังไง
โอ้ยหีอู้หมดแล้วเนี่ย
โอ้ย
ขอโทษด้วย
ดูนู่นดูนู่น เฮ้ย เมื่อกี้จะล้มลื่น
เฮียอะไร
เมื่อกี้จะล้ม บังเอิญหน้ามันไปโดนไม่ได้ตั้งใจหอมเลยมึงจะหอมมันทำไมมึงหล่อตายเลยล่ะเฮ้ยนู่นอะไรอ่ะ
ไหน
เฮ้ยล้มฉัน
อะไร
หินมันลื่น เออ เฮ้ยนู่นอะไรอ่ะ
ไหนไหน เฮ้ย
ลื่นอีกแล้วอ่ะ